วันนี้มาพบกับพี่กันจากสายเพจนะครับ มาพบกับเกม Dragon Raja นะครับ ค่าย อ่า Innitree นะครับ ค่าย Innitree นะครับ เป็นเกม mobile นะครับ ก็เกมแนวข้าม street นะครับข้าม street คล้ายๆกับ เกมอะไรเอ่ย Critical Online นั่นเองเกมข้าม street นะครับผม ก็อาชีพก็จะมีนักดาบ ดาบคู่ นักเวท นักธนูนะครับ แต่จะเป็นตัวละครที่คล้ายๆ เป็นตัวละครที่เราได้จากการ์ดมาแล้วก็มาตัวเอามาใส่ใน อ่า ในด่านก่อนที่เราจะลุยนะครับ interface เกมก็หน้าตาจะเป็นแนว ออกแนวเกาหลีหน่อยนะครับ เพราะน่าจะเป็นเกมเกาหลีแน่นอนนะครับ ที่สร้าง เสร็จอ่า interface ก็จะมืดๆหน่อยเนี่ย ฟิงฟิงครับ อ่ะ ดูกิจกรรมสิ เล่นไปหมดแล้ว เดี๋ยวขอตั้งค่าก่อน นะครับ อืม กราฟิกปรับเป็นระดับสูง ครับ ขอปรับกราฟิกเป็นระดับสูง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง ดูฮีโร่นะครับ เมนูฮีโร่เนี่ยก็จะเป็น ตัวที่เขาล็อกไว้ก็คือมี แบบว่าใช้อาวุธอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็จะล็อกไว้ ถ้าเรา เล่นไปเรื่อยๆครับ มันก็จะได้ฮีโร่พวกนี้ครับ เป็นรางวัล นะครับ นี่ก็จะเป็นฮีโร่เริ่มต้นของเรา นะครับ อ่ามาดู ภารกิจที่เราทำไปแล้ว First อ่ะหัวใจเยอะๆเลย อ่ะ นี่ครับ ด่านที่เราเคยเล่นมา แล้วก็ด่านที่เรายังไม่เคยเล่นนะครับ ใช้การทัดนะครับ เลื่อน มาดูกาชาปอง สุ่มสุ่ม สุ่มอะไร ทำอะไร
ทำไมต้องบิดที่ขนาด
เสียงเข้าหมอนนะ
ไม่ได้บิดเลย
เสียงพัดลมอ่ะ มันเข้าในหมอน เอ้ยในโทรศัพท์ การรีวิวอยู่ อืม ด่านไหนไม่เคยเล่นบ้างนะ อ่ะ ไป พื้นที่ผจญภัย ไป ลุย มีต่อสู้อัตโนมัติด้วยนะครับ ไฟเตอร์ ดาบใหญ่ก็ฟัน รุนแรงหน่อย มีตอนนี้มีการ์ดนักธนูอีก ตัวหนึ่งยิงไกลได้ อ่ะ มาดู ตัวหนึ่งตัวนี้ตีแรงหน่อย อืม ปวดขี้ ดูแล้วนี่ตอนนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับเกม Dragon Raja ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ